ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้มาเบิ่งนะครับอ่าบาวาวนะครับนี่เห็นบ่บาวาวมันบานเขาเอิ้นว่ามันบานหรือว่าหน้าสัมผัสมันหลายเกินเยอะเกินนะครับทั้งไอดีไอเสียนะครับถ้าหน้าสัมผัสมันเยอะเกินนะครับมันจะบดอ่าวาวมันจะบ่ค่อยจะอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าหน้าสัมผัสคือหม่องใดนะครับบางท่านอาจจะดูไม่ออกนะหน้าสัมผัสคือจุดนี้ จุดที่เราทาสีเนี่ยนะ จุดนี้นะครับเราจะต้องปาดออกนะครับหรือว่า อ่ากัดขอบบนลงให้มันเหลือพื้นที่หน้าสัมผัสอยู่ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอาจะอยู่บริเวณตรงกลางของใบวาล์วย้อนลงไปด้านล่างนะครับพี่น้องนะเอาเดี๋ยวปาดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ อ่ะคลิปนี้อาจจะยาวแน่นิดนึงนะครับ อ่ะปาดให้ดูกันสดๆนะครับพี่น้อง อ่าผมทาสีโดยรอบเลยก็แล้วกัน นะครับทาสีโดยรอบเลย นะครับจะได้เห็นนะครับว่าพื้นที่ที่เขาปาดออกนะครับ อ่ามันจะอยู่เหลืออยู่ประมาณใดนะครับมันถึงจะบ่เงานะครับพี่น้อง นะอันนี้ทาสีให้แล้ว อ่ามุมใดที่จะมองเห็นนะครับมุมนี้บ่ มุมนี้เนาะนะครับ อ่าขยายออกดีกว่า นะครับ อ่านะครับผมไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับอุปกรณ์การปาดบาร์นะครับนี่อุปกรณ์การปาดบาร์นะ นี่ใบมีดสำหรับปาดบาร์นะครับอันนี้ปาดมือครับบ่ทันได้เขาแล่นเข้าไปลงกึ่งนะครับข้านถ้าว่าไปลงกึ่งนะครับ อ่าปาดนะครับ อ่าลองดูก่อนนะครับ นี่นะครับปาดขอบบนลงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับพื้นที่นะสัมผัสเหลือนิดนึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าตรงนี้ นะครับรู้สึกว่าบาว่าวจะกินบ่เสมอละนะครับ อ่าเดี๋ยวกัดฟังมุมนี้ลบก่อน อ่าผมกัดลงบดเลยนะครับกัดลงบดเลยเดี๋ยวผมจะปรับองศาใหม่นะครับพี่น้อง ผมจะปรับองศาใหม่อยู่นะครับ อ่าอันนี้คือการปาดบาว่าวนะครับเหลือนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหินเพชรมากัดลง นะครับ นี่ก็คือการปาดบาว่าวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเดี๋ยวผมหาหินเพชรมากัดลงอีกรอบนึงนะครับ